สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ เอส เอ็น เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาชมรถบรรทุกหกล้อนะครับ ขนาดกลางนะครับผมเป็น ISUZU นะครับ Elf นะครับถ้าเทียบกับ รถบ้านเราก็จะเป็น NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม อย่างที่เห็นเลยนะครับคันนี้ก็จะเป็นหกล้อขนาดกลางนะครับผมเป็น หกล้อญี่ปุ่นนะ ก็ช่วงล้อก็อยู่สามเมตรสี่สิบนะครับ คัสซีก็กว้างอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับผม ก็นี่เลยนะครับ ล้อ ห้าน็อตนะครับผม ก็ยางขนาด สองร้อยห้าทับแปดสิบ อาร์ สิบหก ขอบสิบหกนะครับเป็นยางห้าน็อต บริดจสโตนนะครับลายหิมะ ทั้งหกเส้นนะครับผม สภาพเหมือนเดิมครับสภาพเดิมๆครับ อันนี้นะครับคู่หน้า เป็นยางกระทะห้าน็อตนะครับขอบสิบหก นี่เลยครับ กระจกมองข้ามเป็นไฟฟ้านะครับ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนปกตินะ เป็นรถไซส์ขนาดกลางนะครับ ก็ถังน้ำมันขนาดประมาณเป็นถังเหล็กนะ นี่เลย ร้อยลิตรนะครับ เป็นรหัสเต็มจะชื่อว่าคันนี้จะรหัสเต็มชื่อว่า NPR แปดสิบห้า นะครับ ก็ถ้าบ้านเราจะเป็น NPR เจ็ดสิบห้า เนาะ คัสซีอย่างที่เห็นเลยนะครับก็ ดั้งเดิมนะครับ เป็นแหนบนะครับหกล้อเนาะ เฟืองท้ายครับผม ก็เป็นรถที่จัดว่าอยู่ในระดับกลางๆนะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed manual นะครับ ส่วนเครื่องนะครับเดี๋ยวมีติดให้ฟังแล้วก็เป็นเครื่อง สี่ เจ เจ นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ เป็นเครื่อง สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ เป็นเครื่องที่ นิยม มากพอสมควรเลยนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวเข้าไปดูในเก๋งกันครับนี่นะครับเก๋ง เบาะ ก็ปรับธรรมดานะ นี้ภายในนะครับตัวนี้เป็น wide cab นะครับ wide cab แคปกว้างนะครับของญี่ปุ่นนะ อันนี้เลยนะครับเกียร์คันเกียร์นะห้า speed นะครับ หนึ่งเอ้ยหก speed พูดผิดนะครับหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะ นี่เลยครับ อันนี้บอกนะครับเบาะเป็นมือปรับปกตินะ ก็เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่เลยครับก็สตาร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียงเงียบๆตามสไตล์ Isuzu นะครับผม มาฟังใกล้ๆนะ ครับผมก็เดี๋ยวไป ดับเครื่องกันก่อนนะครับ ก็หาก ท่านใดนะครับสนใจ เจ้ารถหกล้อคันนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงนะครับผมกระทะห้าน็อต เนาะ สวยๆอย่างนี้ก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ หากใครสนใจเจ้า NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะ ขนาดหกตันก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับ เอส เอ็น นะครับขอบคุณครับ